คนที่นอนไม่หลับหลับยากนะคะ หลับแล้วสะดุ้งตื่นมาอีกทีนึงแล้วหลับต่อไม่ได้นะคะ หลายคนมีปัญหาเรื่องการนอนหลับ การนอนหลับยากส่งผลให้อะไรปะคะ ให้ระบบสมองเราเนี่ยนะคะ ความจำเลือน แล้วก็ร่างกายเราทรุดโทรมข้อสำคัญผิวจะแห้งนะคะ ริ้วรอยจะมาก่อนวัยอันสมควร ดังนั้นนะคะ ตัวช่วยที่ดีตัวนี้นะคะ เป็นอาหารเสริมนี่แหละค่ะ นัวAvena สำหรับคนที่นอนหลับยากนอนหลับไม่ลึกนะคะ ตัวนี้โอ้โหรสชาติอร่อยมาก เป็นรสชาตินมฮอกไกโดนะคะ เวลาทานตัวนี้นะคะ นี่ น้ำร้อนๆแบบนี้นะคะใส่ไปก่อน เห็นไหมคะนี่ต้มมาเรียบร้อยแล้ว ไม่ต้องใส่เยอะนะคะกำลังค่ะฉีกปั๊บก็เทลงไปเลยนะคะ1ซอง10 กรัมแบบนี้นะคะ ใครนอนหลับยากนะคะ ทานก่อนนอนประมาณ 10-15 นาทีนะคะ เช่นจะนอน 3 ทุ่มก็ทานได้ตั้งแต่ 2 ทุ่มครึ่งหรือ 2 ทุ่ม 40 นะคะ เป็นนมฮอกไกโดนะคะ ตัวนี้ ช่วยให้สมองเราเนี่ยผ่อนคลายนะคะ ทุกอย่างเป็นสารสกัดจากธรรมชาติล้วนๆเลยนะคะ ตัวนี้ 1 ซองก่อนนอน 10-15 นาที กับนัวAvena ค่ะ นัวสมชื่อ